สวัสดีครับทุกคนเราก็มาอยู่กันที่สายลมบางปูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นร้านอาหารขนาดใหญ่นะ กับที่จอดรถ ที่เรียกว่าเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ด้านหลังผมนะ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับ ด้านหน้านี้นี่ตรงนี้เป็นคาเฟ่เซรามิกนะ เข้าไปดูคาเฟ่เซรามิกกัน ตรงนี้สำหรับใครที่ชอบงานศิลปะนะ ก็จะมีเป็น งานคราฟต์นะครับ แคคตัส แคคตัสคาเฟ่ ตรงด้านหลังของเราเป็นเซรามิกนะ
ใช่
เออ
เรา
เยอะมาก
เราไปกินข้าวก่อนเหรอ
ก็เดี๋ยวเดินดูเดินดูดูก่อนแล้วกัน แต่เขาบอกมาที่นี่ต้องห้ามพลาดเลยนะ
เคฟกล้วยหอม
เค้กกล้วยใช่ไหมเออ วันนี้ก็เป็นวันตรุษวันเที่ยวของวันตรุษจีน วันนี้คนค่อนข้างที่จะเยอะ
ดูเหมือนร้อนแต่พออยู่ในร้านเขาไม่ร้อนเนาะ
<laughs> จริงเหรอ <laughs> คนเยอะมาก บรรยากาศก็ อ่า มันเหมือนติดริมทะเลนะครับ มีร้านอาหารสำหรับ อ่า นั่งทานได้นะ แต่มาที่นี่ที่จอดรถเยอะมาก ต้องบอกว่าที่จอดรถเยอะมากจริงๆ เป็นของ ตุ๊กตา ประดับโต๊ะทำงานนะ สวยๆ
มีเวิร์กช็อปด้วย
นี่ครับ ข้างหน้านี้ก็เป็นเกี่ยวกับ อ่า เวิร์กช็อปนะครับ งานปั้นงานศิลปะนะ ด้านในนะครับ ภายใน สายลมบางปูนะครับ กิจกรรมวันนี้ โอ้มี paint นาฬิกาด้วยนะ paint สินค้า อืมก็ของพวกนี้เราได้ paint แล้วก็ได้เอาไปใช้ด้วย อืม นี่ฮะ ที่เขาทำเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะ อันนี้ ลงสีแล้ว สวยมาก อืม ให้เขาดูหน่อย อ๋อ นี่ paint ไข่ อืม
จากบ้างใบมะม่วงน้ำดอกไม้บ้าง
โอ
อย่างอัน้เนี้ยสีจากคราม เนี่ยเนี่ยสีจากคราม อันนี้สีจากมะเกลือ
อืม
อ๋อ
อ
มะเกลือจะให้สี
มะเกลือ
ืม
นี้ อันนั้นจากใบมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็เป็นสีโกโก้ลูกจาก
อืม
อ่า อย่างอย่างพวกเนี้ยมันจะแพงนิดนึงเพราะใส่ได้สองด้านเลย อ่าถ้าเบื่ออีกด้านหนึ่งก็มาใส่อีกด้านหนึ่งก็ได้
อ๋อ อืม
อันนี้ก็คือลายใบไม้จริง
ใช่ ลายใบไม้จริงๆใบสักอันนี้จะสวย
อืม
อ่า วันนี้เหรอ อันนี้จะเป็นบาติก ผสมผสมกับ eco print นะคะ
อืม
อ่า
สวย
เอา
แล้วแต่ว่าเขาจะให้มาแบบไหน
เราเอาอันนี้
อันนี้ก็เป็นบาติกเหมือนกัน
อืม
อันนี้บาติกกับใบจะเป็นไม่มีใบสักข้างใน
<laughs> สองสี
อืม
อันนี้ใบสักจะเยอะกว่า
โอ้
เพราะใบสักให้สีม่วง อ๋อ มีใบสักนิดหน่อย อยู่มุมมุม
อ๋อ
ที่สีม่วงๆเงี้ยใช
อันนี้สีคือจากใบ่สัก
ใบไม้เลยค่ะ
ทุกคนตรงนี้อ่าจะเป็นโซนร้านอาหารนะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นสายพานลำเลียงนะ ด้านในนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นอ่าอาหารที่เขาสั่งนะครับทุกคนเลย ไปตามนี้เลย อันนี้เราก็มาสแกนคิวอาร์ code
สแกนรอเรียกชื่อได้
เพื่อที่จะ
ใช่
ดูคิวใช่ไหมเช็คคิว
อ๋อใช่ใช่
ตรงนี้ก็มารอคิว กินอาหาร ก็คิวที่เก้าเก้าพอดีเลขเก้าเก้าไปนะ เออ
โชคดีมาก
เออแต่แต่อากาศไม่ร้อนเข้ามา
ใช่บอกแล้วว่าดูข้างนอกก็ร้อนแต่พอข้างในไม่ร้อน
อืม อ่ะ บันไดสีขาวซ้ายมือ เจ สิบเจ็ด สั่งอะไรมากิน
มีขาหมูเยอรมันด้วย
โอ้
แค่สามร้อยแปดสิบเองอะ
อืม
กันเชียงปูพริกไทยดำ รวมทะเลแซ่บ
อันนี้คือเมนูไอ้นี่เขาเหรอ
แนะนำ
ก็เข้ามาอยู่ในบริเวณร้านอาหารเอ่อ สายลมบางปูนะครับ ก็จะเป็นสั่งแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ สแกน สแกนที่โต๊ะนะครับ แล้วก็จะเป็นให้เลือกทางมือถือ เดี๋ยวนี้ เรียกว่าจะหลายๆสถานที่ก็จะเป็นแบบนี้กันหมดแล้วนะ ก็สั่งไปคร่าวๆนะครับ ทุกคนบรรยากาศก็อากาศดีเย็นนะ มันจะมีแบบโซนที่อยู่กับหลังคาด้วย แล้วก็เป็นโซนแบบ open air ที่อยู่ริมทะเลนะ จริงๆเขาดูจากรีวิวนะที่เขาพูดถึงกันก็จะมีเขาเรียกว่านะอ่าเคปกล้วยนะครับ ที่เป็นไฮไลท์เลยห้ามพลาด เคปกล้วยหอมนะ เห็นป้ายเห็นป้ายคร่าวๆนะเขาบอกว่าควรที่จะต้องซื้อกลับบ้านด้วย ก็โอเคครับเดี๋ยว นั่งกินข้าวเสร็จจะพาทุกคนไปเดินดูบรรยากาศอีกทีนะครับ ก็รออาหารมาก่อน อันนี้ก็เป็นต้มยำ สายลมบางปู ปลากระพงนะครับ อันนี้เป็นอะไรนะ
แกงคั่วปู
แกงคั่วปูข้าวผัดปู แล้วก็ ปูนิ่มคั่วเกลือ แล้วก็เป็นกุ้งเผาที่ตัวแบบขนาดเขาเรียกว่านะ ใหญ่มาก ตัวเท่ามือนะทุกคน อ่ะพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
อืม
เออปู
อืมลองดิเป็นไงรสชาติ
อืม
ดีนะอร่อยเลย
อร่อยมาก
ทุกคน เนื้อปูเน้นๆเลย
เออปูสดมาก
อืม อร่อย อร่อย อร่อยเลย ปูนิ่มคั่วเกลือ อืม อืม โอ้ โอ้ยเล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 ยป้าย อืม อืม อร่อย ครับทุกคนก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มาเดินกันอยู่อ่าตรง ริมทะเลนะครับโอ้ยลมเย็น ถ้าพูดถึงร้านอาหารเมื่อกี้ที่เรานั่ง ก็ถือว่าอาหารสดมากนะ คุ้มกับราคา ใช้คำว่าคุ้มกับราคา ไม่แพงไม่ถูกเกินไป คุ้มกับความสดจริงๆเออทั้งปลากระพงทั้งกุ้งดีมาก
กุ้งตัวใหญ่มาก
เออกุ้งตัวใหญ่มากเท่ามือ เดี๋ยวไปหาเคฟกล้วยกินกันต่อ นั่งย่อยก่อน กำแพงที่ประดับด้วยเซรามิกนะ ถ้วยชามกาแฟแก้ว แล้วก็มีประตูสีฟ้า จะสังเกตนะ ทุกกำแพงนะครับ จะตกแต่งด้วย เขาเรียกนะแนว แนวมินิมอลเหรอ นี่อันนี้ก็เป็นราคาคร่าวๆนะครับ แปดสิบห้าบาท ชาไทย เครปกล้วยหอม หนึ่งร้อยเก้าบาทนะ ประมาณนี้
ตรงมุมอะ
นี่นะ โอ้
ถ้าเป็นถ้วยกินที่ร้านแบบเนี้ยต้องคืน
อ๋อ ถ้าเป็นถ้วยกินที่ร้านต้องคืนนะ นี่กับสีเขียวๆ อืม
โดนกล้วยยัง
อืม นี่เหรอ เนี่ยทุกคนมันมีไส้อยู่ตรงกลางนะ เป็นไส้กล้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นวิปครีมใช่ไหมรอบด้าน แล้วด้านบนเป็นอะไร เป็นเป็นเครป
หือ
อืม นะ กล้วยชิ้นแบบชิ้นใหญ่ๆเลยเนาะ อืม
ช็อกโกแลตคือแบบเหมือนนูเทลล่าเลยอะ
อืม อืม ตัวช็อกโกแลตมันอะนะ
อืม
อร่อย คือต้องบอกว่า ที่เนี่ยเขาลดใช้ถุงพลาสติกนะ แล้วก็หลอดที่เป็นพลาสติกนะครับทุกคน อย่างที่ร้านที่เราไปกินเมื่อกี้ ก็ห้าม ห้ามใช้หลอดอ่าให้ดื่มยกดื่มได้แล้วก็สำหรับใครที่ทานอาหารเหลือนะครับก็จะไม่มีกล่องโฟมหรือกล่องพลาสติกใส่ให้กลับบ้านนะแต่จะมีเป็นเซตปิ่นโตนะครับขายชุดละยี่สิบห้าบาท กล่องละยี่สิบห้าบาทอ่า เพื่อเป็นการรักษา
อันนี้ห้า
อ่าสิ่งแวดล้อมของโลกนะก็จากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไป ดูบรรยากาศนะครับเขาเรียกว่า จุดชมวิวนกนางนวลด้วยนะก็ไม่น่าจะไกลจากตรงนี้นะครับทุกคนไปดูวิวพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ตกริมทะเลด้วยก็เดี๋ยว จะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับสำหรับการท่องเที่ยวใน ตัวบางปูนะ มาทานอาหารแล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ตกกันที่จอดรถที่เนี่ยเยอะมากนะฮะกว้าง มีโซนตรงด้านหน้าตรงนู้นอีกนะฮะทุกคน เราก็มาถึงสถานตากอากาศบางปู เลยมาจาก ตรงสายลมตรงนั้นประมาณ สิบห้านาทีประมาณนี้ โอ้นี่มีรูปมีรูปนกด้วย มีรูปนกมีรูปปูนกนางนวล เออต้องจอดตรงไหน อ๋อหาที่จอดได้เลย เราจะจอดรอบนี้
อ๋อตรงนั้นตรงสะพานสุตา แต่ที่จอดรถเยอะอยู่เมื่อกี้
ทุกคนแล้วก็มาถึงสถานตากอากาศบางปูแล้วนะครับ กับเวลาประมาณกี่โมง ห้าโมงเย็น ที่จอดรถเยอะมาก ช่วงนี้ก็จะมีเหมือนเป็น รถบัสพา นักท่องเที่ยวมากันนะฮะ ลานจอดรถก็จะเป็นล็อกๆนี้นะ เยอะแยะไปหมดนะครับไม่ต้องกลัวนะ
Our hearts beat to the city streets. We began to
นี่ครับทุกคนจากที่เห็นมองไกลๆนะ นกนางนวลเยอะมาก บินโฉบไปโฉบมานะ แล้วนักท่องเที่ยวก็
เยอะมากเดินโชว์ไป
เยอะมากพอๆกับนกเหมือนกัน <laughs> แล้วเราพวกเราก็คือหนึ่งในนั้น โอ้ยลูกโป่งลอยมา อ่า
ไม่ต้องเป่าเลยอ่ะ
โอ้ย อากาศดีมากอ่ะ เราลองลองยื่นให้ยื่นให้ปะ มันจะจิกเหรอ กลัว เอ้ยไปแล้วโดนไปแล้วไปแล้วเออ
จริงเหรอในนี้น่าจะเห็นนะ
มาแหลม แหลมแหลมหน่อย โยนได้ไหม เฮ้ย
โดนแล้วน่าจะลงน้ำอ่ะ
อุ้ย กินพอดีเลยเออ
จริงเหรอ
โอ้เข้าเข้าเข้าปากเลย
เข้ามาจริงด้วย
อืม โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เข้าปากเลยนะเห็นปะ เออ
From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout
เนี่ยครับทุกคนโยนโยนมันก็กินนะ เดี๋ยวช้าๆช้าๆ อ้าว โอ้โห
Gonna be two hearts running wild.
นี่ครับตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของสะพานนะครับ ก็จะเป็นอ่าฝั่งที่ชมพระอาทิตย์ตกนะครับนี่ ฝั่งนี้นกก็เยอะเหมือนกัน นะก็จะเห็นมุมพระอาทิตย์นะครับ สะท้อนกับน้ำนะ ให้ความสวยงามอีกแบบนึงนะครับ เยอะมากนะครับ ถ้าดูงั้น
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets.
ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะ แล้วก็ได้มาชมแบบวิวที่มันสวยๆ รับลมรับแดดนะครับ ก่อนพระอาทิตย์จะตกนะ มันหมูก็เป็นอาหารที่เอาไว้อะไรนะ ล่อให้มันมาถ่ายรูปกับเรานะ คือความสามารถมันโยนโยนขึ้นไปแล้วมันงับได้ด้วย สำหรับ บริการถ้าเกิดใครเดินไม่ไหวก็ มีรถรอรับส่งนะเป็นสองแถวแล้วก็แล้วแต่จะให้ทิปบ็อกนะ
We're gonna be two hearts running wild.
ก็สำหรับสถานตากอากาศบางปูที่นี่นะ ช่วงที่จะมีนกนางนวลมาก็ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถึงเมษายนนะเล่นฟองสนุกเลย สนุกสนุก พระอาทิตย์ก็กำลังใกล้จะตกแล้วนะทุกคนอยู่ด้านหลัง ของผมนะครับ นี่ครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศที่บางปูนะ ก็ อี พี นี้ก็คงมีเรื่องราวประมาณเท่านี้นะครับ แนะนำให้มาท่องเที่ยวนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็เช็คช่วงที่ว่ามีนกนางนวลดีๆนะครับ อยู่ในช่วงพฤศจิกาถึงเมษายนนะ ก็รีบๆมานะครับ ก่อนที่จะเลยช่วงนี้ไปนะครับ ทุกคนก็คลิปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามช่อง TaamGuMa ด้วยนะครับ อี พี นี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ กับภาพสวยๆของนกนางนวล
We're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.